สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> เย้ในที่สุดเราก็จะได้เที่ยวแล้วหลังจากโควิดนะคะวันนี้ที่รอคอยของจริง วันนี้เป็นวันแรกเดี๋ยวอีกพรุ่งนี้แล้วก็มะรืนเราจะบินไปแล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะบินไปที่ไหนเนี่ยต้องรอดูกัน อ่ะ แบบรวดเร็ว ข้างบนเตียงยังไม่ได้จัด ก็จะมีเสื้อผ้านะคะ เราเสื้อผ้าเราเป็นชะนีน้อยนะคะ ก็จะต้องแบบเสื้อผ้าเยอะนิดนึง แล้วก็แน่นอนคนติดคาเฟอีนอย่างเรานะคะ จะพลาดไม่ได้ก็คือกาแฟ ใช่ เพราะว่ากาแฟที่ประเทศจีนไม่ค่อยถูกจริตกันสักเท่าไหร่ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเอกสารนี้ เราไม่ได้เตรียมเอกสารนิดนึง เราฟรีวีซ่าด้วยไม่รู้ว่า จะโดนตมดักหรือเปล่า แล้วแบบว่า เอ้ย ไม่ให้เข้า อ่ะ ต่อมาก็มีโฟมล้างหน้าอะไรของใช้ส่วนตัวนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าเครื่องสำอางนะคะ ก็เป็นความสวยแบบธรรมชาติธรรมชาตินะคะ พยายามจะแบบคัดอันที่ เออ น่าจะได้ใช้แล้วก็น่าจะแต่งหน้าทันในแต่ละวัน ก็ได้มาตุงๆหนึ่งใบนะคะ ต้องรับผิดชอบหน้าของคุณแม่ด้วย แล้วก็ถุงใบนี้เป็นถุงโพเซ่ข้างในไม่ใช่รองเท้านะคะ แต่ว่าเป็น <laughs> อ c เซสซอรี่เครื่องประดับหัว เออ ก็จะมีคาดผมมีกงมีกิฟอะไรก็ว่าไป แล้วก็มีนี่แมสนะคะ ก็ เอ่อ ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใส่หรอก แต่ว่าไปจีนก็ใส่ ถ้าเกิดไปแหล่งที่แบบเออเขาใส่กันเป็นแหล่งปิดแล้วเขาใส่กันหมดเนี่ย เราก็ใส่แก้เขินนิดหน่อยนะคะ ทำไมถึงต้องพกไปเอง เพราะว่า มันเป็นแมสที่เขาโฆษณาว่าสำหรับคนอ้วน เออสำหรับคนหน้าใหญ่นะคะ ซึ่งแน่นอนหน้า V shape อย่างเราก็ต้องมีไปด้วย เผื่อจะไม่เจ็บหงเจ็บหูอะไร ก็อันข้างในนี้ก็จะเป็นเงินกับพาสปอร์ต อ่า คร่าวๆก็ประมาณนี้ เหลืออีก สองสาม อย่างที่แบบว่าเออเดี๋ยวจะใกล้เดินทางก็ ค่อยใส่ไปกันนะคะ แต่ว่าเราจะไปโผล่เมืองไหนของจีนบ้างก็เอาไว้เจอกันนะคะ เก็บไว้เป็นความทรงจำของเรา โอเค บ๊ายบาย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ นี่คือเด็กหญิงเสี่ยมี ที่คุณแม่กำลังจะหนีไปเที่ยว ไม่อยู่สิบวัน แต่จะคิดถึงกันไหม เราต้องคิดถึงกันนะ ต้องคิดถึงกัน น้องปาน ไอ้ <laughs> น้องปานช่วยทำตัวเหมือนเป็นใจออกกล้องด้วยกันหน่อยได้ไหมฮะเทมใจให้หน่อยได้ไหมมามีจะไม่อยู่สิบวันแล้วนะ อันนี้เป็นลูกชายนะคะ ลูกชายคนหล่อของบ้าน ฝากตัวด้วยนะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บทุกคนช่วยกันดูแลด้วยนะ โอเคไหม บ๊ายบาย